โครงการการพัฒนาและยกระดับต้นแบบมาตรฐานห้องปฏิบัติการด้านความปลอดภัยที่เกี่ยวข้องกับสารเคมีเครือข่ายภูมิภาค เป็นโครงการที่มหาวิทยาลัยนเรศวรได้จัดทำภายใต้แผนบูรณาการพัฒนาศักยภาพ วิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี วิจัย และนวัตกรรม มหาวิทยาลัยนเรศวร ร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการวิจัยแห่งชาติ และสถาบันเครือข่าย อันประกอบไปด้วย มหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชร มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบูรณ์ มหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์ มหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงคราม เพื่อร่วมกันขับเคลื่อนและยกระดับความปลอดภัย ห้องปฏิบัติการให้ครอบคลุมทั่วประเทศ และทำให้เกิดความปลอดภัยทั้งต่อนักวิจัย นิสิต และผู้ปฏิบัติงานที่เกี่ยวข้อง ตลอดจนการทำการวิจัยที่ไม่ก่อให้เกิดผลกระทบต่อชุมชนและสิ่งแวดล้อม
มหาลัยนั้นได้ร่วมกันโดยมีคณะกรรมการ นะครับกำหนดนโยบายในเรื่องของความปลอดภัยของห้องปฏิบัติการได้ร่วมกันคิดนะครับเมื่อระดมความคิดกันแล้วก็ ออกมาเป็นกฎระเบียบข้อบังคับเพราะว่าการเข้ามาใช้ร่วมกันนั้น ถ้าหากว่ามีความคิดความเข้าใจอะไรต่างๆในแนวทางเดียวกันเนี่ยจะส่งเสริมในเรื่องของการใช้ห้องปฏิบัติการได้อย่างปลอดภัยเพื่อสร้างความมั่นใจให้กับบุคลากร ทั้งอาจารย์มหาวิทยาลัยเจ้าหน้าที่นักศึกษาและ ประชาชนเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้เราต้องสร้างให้มีมาตรฐานทั้งในระดับประเทศและก็ในระดับสากลการดำเนินการต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของห้องปฏิบัติการไม่ว่าจะเป็นอาจารย์นักศึกษาบุคลากรที่เกี่ยวข้องก็จะได้รับทราบข้อมูลแล้วก็มาใช้ประโยชน์ของห้องปฏิบัติการของมหาวิทยาลัยนั้นได้อย่างคุ้มค่าและมีประสิทธิภาพซึ่งจะส่งผลประโยชน์ อย่างคุ้มค่าต่อท้องถิ่นชุมชนและประเทศชาติของเราต่อไป
มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบูรณ์นะครับ เราได้ เปิดการสอน ในคณะวิทยาศาสตร์และ เทคโนโลยี ซึ่งใน กระบวนการเรียนสอนนั้น นอกจากเราจะสอนแล้วเรายังมีศูนย์วิทยาศาสตร์ เป็นหน่วยงานที่ผู้เรียนได้มีทักษะ มีความสามารถในเชิงปฏิบัติ นอกจากที่เราจะทำการเรียนการสอนให้กับนักศึกษาของมหาวิทยาลัยแล้ว เรายังมีการอบรมให้ความรู้กับบุคลากรทางด้านการศึกษา นะครับ ครูที่อยู่ในระดับประถมศึกษา มัธยมศึกษา และนักเรียนนะครับ ให้ได้รับความรู้ได้รับประสบการณ์ตรงที่จะสอดคล้องกับนโยบายของรัฐบาล นะในขณะนี้เราไปรวมอยู่ในกระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัย และนวัตกรรม ในศูนย์วิทยาศาสตร์ของเรานั้นที่มีการทดลอง เรามีความจำเป็นจะต้องใช้สารเคมีนะครับ เรามีความจำเป็นจะต้องใช้อุปกรณ์ทางด้านวิทยาศาสตร์ เรามีเครือข่ายในการทำงานร่วมกัน ในเรื่องนี้ทั้งจากสำนักงานวิจัยแห่งชาติ ในกลุ่มของ มหาวิทยาลัยนะครับ ทั้งในกลุ่มราชภัฏในกลุ่ม หรือแม่ข่ายของเราอย่างเช่นมหาวิทยาลัยนเรศวร
เริ่มจากหน่วยงานเล็กๆก่อน นะเช่นกลุ่มงานทางด้านวิทยาศาสตร์ นะซึ่งมีสาขาฟิสิกส์เคมี ชีวะชีวอนามัยและความปลอดภัยสาธารณสุขนะหลายสาขา ซึ่งสาขาเหล่านี้ จะมีห้องปฏิบัติการนะมีความเสี่ยงต่อความปลอดภัย งั้นทางมหาลัยจะเริ่มจากหน่วยงานเล็กๆก่อนนะครับ เพราะว่ามันจะมีผลกระทบต่อนักศึกษาต่อ สิ่งอื่นๆนะที่จะตามมาครับ ก็ตั้งคณะกรรมการหลายส่วนนะอย่างเช่นกรรมการ เกี่ยวกับเรื่องห้องปฏิบัติการกรรมการเกี่ยวกับเรื่องสารเคมี เพราะว่าจะต้องทำตามนะด้านความปลอดภัย นอกจากนี้แล้วเนี่ยการซ้อมแผน ไฟไหม้หรืออพยพผู้คนนะครับอย่างน้อยปีละครั้งร่วมกับทางเทศบาล ด้านการสื่อสารเนี่ยทางมหาวิทยาลัยนะครับก็พยายามทำทุกช่องทางประชาสัมพันธ์ให้เด็กรู้หรือบอกเด็กในการเรื่องความปลอดภัย เช่นในการใช้ห้องปฏิบัติการ ต่างๆนะครับก็ต้อง รักษาความปลอดภัยอย่างไร หรือในวันนี้ก็มีการจัดนะครับวันปลอดภัย นะเชิญอาจารย์โรงเรียนประถมมัธยมที่มีห้องปฏิบัติการ หรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง นะโรงงานต่างๆนะเรื่องเกี่ยวกับความปลอดภัยมานะครับก็ประชาสัมพันธ์ตลอดทุกช่องทางมีการจัดโครงการสัมมนาด้วยครับ
ในเรื่องของความปลอดภัยนั้นผมถือว่าเป็นเรื่องสำคัญที่สุดในการดำรงชีวิตของคน เพราะความปลอดภัยนั้นเป็นพื้นฐานของชีวิตของความสุขของชีวิตมหาวิทยาลัยได้มีการประกาศแจ้งผู้ที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นอาจารย์หรือทั้งผู้ปกครองบอกว่านักศึกษาทุกคนที่เข้ามาเรียนในมหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์นั้นชีวิตของลูกหลานเขาจะมีความปลอดภัยไม่ว่าจะเป็นอุบัติเหตุบนท้องถนนความปลอดภัยในห้องปฏิบัติการแต่ความปลอดภัยอันหนึ่งก็คือความรู้สึกปลอดภัยของคนที่เข้าในมหาวิทยาลัยเราคือสำคัญมากที่สุดนั่นคือเราจะต้องจัดสภาพแวดล้อมทำอะไรต่างๆให้เขามีความรู้สึกว่าเมื่อเขาเข้ามาในมหาวิทยาลัยแล้วเนี่ยเขาได้มีความรู้สึกมีความปลอดภัยเหมือนกับอยู่ในบ้านของเขาเหมือนกับอยู่กับครอบครัวของเขาเหมือนอยู่กับพ่อแม่ของเขาก็อยากจะฝากเชิญชวนนะครับทุกมหาวิทยาลัยในเครือข่ายภาคเหนือตอนล่างที่เรามาร่วมกันนะครับที่จะทำทุกทุกมหาวิทยาลัยทำร่วมกันเพื่อให้เป็นแบบอย่างกับสังคมว่ามหาวิทยาลัยของเราในเครือข่ายภาคเหนือตอนล่างนั้นได้มีโครงการที่จะรณรงค์หรือสร้างความปลอดภัยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอุบัติเหตุและความรู้สึกความปลอดภัยให้กับทุกคนที่อยู่ในมหาวิทยาลัยนั้นๆถ้าเราทำได้นะครับก็จะเป็นสิ่งที่จะสร้างคุณภาพชีวิตให้กับบุคลากรหรือว่าประชาชนทั่วไปครับ
ตอนนี้เราจะเห็นว่าในมหาวิทยาลัยเนี่ยมีการปรับปรุงถนนหนทางภายในมหาลัยเนี่ยให้มี ความปลอดภัยในการขับขี่มากขึ้นนะหลุมถนนที่เป็นหลุมเป็นบ่อเนี่ยแล้วก็ซ่อมแซม ส่วนใหญ่นักศึกษาเนี่ยจะใช้ จักรยานยนต์เป็นยานพาหนะในการ ขับขี่ไป จากหอพักมาอาคารเรียนหรือระหว่างอาคารเรียนห้องเรียนเนี่ย ตรงเนี้ยการทำถนนการทำสัญญาณจราจรสัญลักษณ์ต่างๆเนี่ยก็จะช่วยให้การขับขี่เนี่ยปลอดภัยยิ่งขึ้นยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยส่วนเรื่องความปลอดภัยเกี่ยวกับเรื่องสารเคมีและห้องปฏิบัติการเนี่ยคณะที่มีส่วนสำคัญยิ่งที่จะดำเนินการเรื่องนี้คือคณะวิทยาศาสตร์เทคโนโลยี ในการทดลองในบางครั้งเนี่ย ก็จะมีการใช้ ถ้ามีสารเคมีที่เป็นอันตรายก็ทางคณะก็พยายามจะใช้สารเคมีที่อื่นเนี่ยที่มันมาทดแทนก็จะทำให้ปลอดภัยมากยิ่งขึ้น ยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยเรื่องของการจัดเก็บสารเคมีหลังจากเลิกใช้แล้วที่เป็นของเสียเนี่ย ก็จะมีการแยกประเภท มีการใส่ ภาชนะ มีการแปะป้ายไว้อย่างชัดเจนนะครับเพราะเรื่องของการ กำจัดสารเคมีที่หลังจากใช้แล้วเนี่ยต้องใช้บริษัทหรือใช้องค์กรที่มีความรู้พอสมควรทางคณะเนี่ยได้มีการอบรมเจ้าหน้าที่อบรม อาจารย์ที่ทำหน้าที่ปฏิบัติการในห้องแลบและแม้กระทั่งการให้ความรู้กับนักศึกษานะครับอย่างเช่นวันนี้วันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของการสื่อสาร ของการสร้างความเข้าใจให้ตระหนักถึงความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องความปลอดภัยของการใช้สารเคมี
ความปลอดภัยก็เป็นหัวใจสำคัญนะในการที่จะต้องพิจารณาว่าในการที่จะปฏิบัติการ ให้บรรลุตามนโยบายที่กำหนดไว้ว่า ในภูมิภาคโดยเฉพาะอย่างยิ่งองค์กรต่างๆที่เป็นทั้งของภาครัฐเอกชนและภาคประชาชนจะต้องได้รับความรู้แล้วก็ความเข้าใจที่ตรงกันในเรื่องของความปลอดภัยในตอนนี้เนี่ยมหาวิทยาลัยมีอาคารที่สามารถจะบริการในเรื่องของการตรวจสอบและการสร้างความปลอดภัยเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นระดับโรงเรียนหรือระดับวิทยาลัยหรือระดับมหาวิทยาลัยหรือแม้แต่องค์กรต่างๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งมหาวิทยาลัยนเรศวรเนี่ยเราได้ตั้งเป้าหมายไว้ว่า เราจะพยายามสร้างถ่ายทอดเทคโนโลยีที่เป็นองค์ความรู้และทักษะ เอาว่าในเรื่องของความปลอดภัยเนี่ยให้ทั่วถึงแล้วก็สามารถที่จะนำไปประยุกต์ปฏิบัติกันได้อย่างถูกต้องแล้วก็มีประสิทธิภาพมากที่สุด